ขึ้นน่ะเป็นหนึ่ง คนต่างงงได้ คนตาย
ผมก็กวดใหญ่มาผมก็กวด
คนตาละว่างอแท้ว่า
ใส่
จากสุนทรตามเทมแล้วว่าเตรียมตัวเด้อสาม
เอออะไร
คอยเอาออกไปหับเด้อ
เออโทรบอก
แต่งไว้แต่งไว้สาม
หมอลง
อยู่ในกำลังล่างอยู่เนี่ย
ใช้แต่ว่า
ยืนอยู่เฉยละ
เนี่ยไอ้แม่เตือนไหม
รถว่ามันไปหับสบาย บัดมาอันมื้อนั้นเพิ่นไปอัน อยู่พูดล่าคนขี่รถมาส่งที่บัดเนื้อเอารถคันใดไปส่ง เออ
ไม่ใช่นะ
พอร้อนหมูจะหมดเอ็ม น้อยแล้วเท่าแล้วไปล่างให้ลานให้ลานมานั่งขี่ เออ
หม้อคือหม้อน้อยจ้ะ บ่ได้ได้บ่ได้ได้
มีคนเบิ่งมัน เออต้องมีคนเบิ่งมัน
แต่ต้องบ่ได้นะฟ้ามืดตัวนั้นน่ะ
เขียนป้ายเป็ดห้า ห้าสิบเป็ด
โอ้ได้ถังมาได้ทางไหน
เด้กระจิ้ม
ถือเนี่ย ถือเรื่องเดี๋ยวอาจารย์คือใครที่ออกไปก่อนเลย
เออไปกวนเด้อ
อืมออกไปทาง
เออไปขายน้ำไปขายน้ำเรื่อยอยู่วัดอยู่วัด
ขายหน้าเล่าเงินให้
เออ
ไปจอดหันนะ หันในถุงแล้วก็เอาขายเลย
อะไรนะมาเนี่ย นี่ว่านี่แม่นบ้านี่ บ้านไงเรานอกอีก หมดตัว ป้า พวกคนไปหามาเลย ผู้ใหญ่ละ
เป็นจังไดก็ว่านั่งนี่จะเต็มคืนนี่
เหรอ
เจ้าว่านะ คืนเลยจะโมง
สองโมงเลย
ฝนตกแห้งบ่
คนเขาเขาแรงอู้บอกเขาแรง
อืมเข้ามาคนมึงเครื่องมา
คน ตกตอนแล้วใครคือเรือ
อืม เออมาครับ เออ
รอที่ออกถึงคุณ ออกแต่ผ่านด้านท่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยว แต่ข้างใน
มีซื้ออะไร
ไปแล้วนะ ไหน
เอาเยอะ
ที่ไหนเป็นย่างหลัดไปวะ คือเมื่อกี้คือรถ
เอาเลยรถเข้ามาเจ้าตัวดูนะ
อืม
เรียนไปนะ
นี่
ได้เลยในหนัง
นี่ อันนี้นี่ บทขาวน้อยเหรอ
อันนี้นี่
บทขาวน้อยพาไปหาเพื่อนนี่
เอาหน้าลง
บวชบวชบวชขาวน้อยตู้แจงเนาะ บวชให้คุณแจงแจงจะได้ไปสวรรค์
ไปนี่เลย
อันนี้ส่วนหลายพี่น้องพี่น้องแต่
พี่น้อง ทางคนเรือนเลย
โอ้ยที่ได้แก่หัวคุณยิ่งดีดีดี
เดือน
ดีดีคนนึงเสื้อขาว
ลูกหลานคนเรือนเลยเราไอ้ผู้เราผู้หู นั่นแหละ
ขาย
ไปแล้วนะ
กินผู้เดียวให้มันเบิดถัง
เนี่ย
อะไรยาวแล้วเนี่ย ว่าขยิบยิบ ว่าขยิบยิบหัว ไลฟ์ไปแล้วอ่ะ เต็มตัวแล้ว เอาหัวใส่เลย จะได้ทางเงินเพื่อนแล้ว
ไปบ่ไปก็ได้ที่
จะที่เขา ตังนี้มีซื้อแล้วก็บุกขามาตั้งเสีย เมื่อวานนี้
ก็ติเจียกัน
แตง
จะมี
แต้มสองหาแต้ม มาถามมาไพ่จากใบขึ้นมาส่ง อันไปเดียวมันแห้งเลย
เอาก็คือว่าไปเดียวด้วย
ไหน อาชกเข้าไว้เดี๋ยวฟัน
นี่พูดดิ
เจ้าลัง
ก็เป็นแต่แกง
โอ้นั่งโคตรจะจกกระจก
ยังไม่พอใจได้ห้าพัน
ไว้เลย
ขายเลขเลยห้าสิบแปดพันยังบุรุษเลยจะพัน
โบรุษเสียใจแห้ง หาเก้า จะหัวละ
ให้ทู วันทูวันทู
แบบไอ้ของไพ่น้อย
ว้าวอะไรวะ
บ้านนึงเหรอ
ฟันเลย กินเยอะนะเออก็คือท่านเล่าถึงว่าเป็น ขี่รถไปวัด ขี่รถที่ทางนอกถึงวัด
เมียตัวเนาะน้อยขี่รถไปวัด
เอากินได้เดี๋ยว กินหน่อยกันได้บ่หมดได้
ดูเบิดที่ นี่กลัวทำนี่บ่อื้อเพิ่นว่า
ผมว่าสูงยันดอกถึงให้ เป็นอะไรขึ้น
ไก่ได้กินไก่บ่ได้ มีแต่
ได้อยู่วะนี่กินได้อยู่วะ ดีแล้ววะนั่นน่ะเป็นนั่นน่ะ
ต่อแล้ว
ว้าว
เป็นโรคต่อแล้ว
ยังตาฮอด
อีที่นะวันนี้เพื่อที่ ถือโรค
เป็นโรคเป็นโรคบางไงบ่
ให้เขาบอกฟัง
ไม่จ้างทำไมเรื่องที่ผู้ชาย
แต่เราเงินเข้าเลย
เขามาเห็นพาพามาอยู่บ้านมามาเห็นอยู่บ้านนะ
มันเลยซื้อไปหา
กินยาต้านเสื่อมบ่
อยู่วัดบ่ได้แล้ว
ไม่เห็นนะเลย
เออคนแบบไปโรคบ่แม่
ไปเห็นแล้วแสนเจ้า
ฮะ
อยู่วัดบ่ได้นะ บ่ได้บุญแล้วไปได้อยู่วัด เออ โอ้จะลาไป นกอยู่แล้ว
จะปูมาบ่
ง่ายกินแล้ว
ไก่กินไม่ได้
พลังพลัง ไอ้โซ่
เป็นประดงเป็นประดง
พลังเดี๋ยวเป็นคำโซ่
บ่ ประดง เห็ดไก่
เป็ดไก่กินมันเขาได้พลังนะ
ฮะ
เป็ดไก่กินได้นะ
เป็ดกินได้แต่ว่าไก่ก็เนี่ย
เขาใช้เป็นคำโซ่
แล้วมันดีคักเลยบ่
เราแล้ว
คันเขากลัวเกี่ยวกลัวมันก็เซาไว้
แล้วคนแสนสาว
ดีเลยไหมเบิดตอนนั้นน่ะ
แต่ว่าที่เห็นว่าเขา
อีกี้ยังอยู่อ่ะมันเป็นอยู่อ่ะอีกี้
เห็น เอาน้ำมันเสีย
แต่ว่าเรื่องสวรรค์มันเอายาฆ่าเชื้อมันกินอยู่ไหน เชื้อมันเป็น
ฆ่าเชื้อหมดเจ้า
ระวังของนั่นเลยกินแล้ว
ฮะ
ขนาดมันบอกคันนะขนาด
คือตายสิ
ฮะ
แค่คันออกห้อน
อืม
แยกแยกเขาอันเช็ดคือขา
อืมอืมเสื้อ
แยกออกห้อน
อืม
เป็นเรื่อง
โอ้เห็นเลย
แล้วอันนี้อันนี้สิ่งที่เราคุณจะเคยเห็น
จะติดลำไป ติดวิธี
แค่นึงมันมีมันมี
เฮ้ย
อีกทีเห็นพวกรอเท้าเนี่ยเห็นกัน
พวกใด
พวกรอเท้า เห็นคือคนอยู่ห้องแค่
ฮักบ่เห็นมันเกาเลย บ่เห็นมันเกาเลยบ่เห็นมันเป็น
งูมันเลย
ถ้าน้ำหวานที่เคยสุดแต่ยังบ่สุด
ถามว่าที่มันเป็นโรคของเรา
อืม มันหู้เหรอมันหู้
ถามว่าเป็นอะไรโรค ไปเห็นสองเพีย คือสั้นมากในห้องน้ำแจกเยี่ยว
ขนาด
แจกออกห้อน
คิดมันแล้วเหรอ
แจกอะไรหายสีขาวเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบ่เลือก
จะซื้อยังเกาะจะซื้อยังเกาะ ฮะ พี่กุลเรียกพี่กุลน้อยๆแล้ว
นี่ดิเรายังใจลูกหลานก็ยังโมโหเลยเนาะ โอ้ยมาดูคนที่บอก
จือแต่น้ำปีบอก
อะไรอะไร
ฮะหวาน
โลกครับ
ไปตอนนั้นยังอุ้มน้อยๆนึง เออน้องได้ขนาด
ไปได้มวน นะคุณ
เออเพียเขาแฟนสี่พันสาม
คุณยังน้อยๆนึง
เอออยู่เถียงมาเลยนี่แหละ
ถึงพ่อที่คิวผมแล้ว
เออ
ฮะ บ่ฮู้
เรือเขาลัง
โอ้ย
กอสลาเป็นนกเว้ยหัว
เบาเก่งเนี่ยฮะ ปันนกแก้ว
กอสลาเป็นนกมันนี่หัว
กอสลาเป็นนก
เออ
แม่นบ้านคนเดียว
จักจะออก
รถก่อนบริความหมูนะ
เออจะได้บัตร เอา ขึ้นรถแล้วก็
เอาไปจอดนั่นแหละ ให้จอด
นี่จอดบน ข้างบ้าน
คือบ่จอดในเฮือนกับเจ้าคุณดิ
เรามีกล้องจอดอีก
วะจอดในดู
เราบุญกล้องตลอด
บนหน้านั่งอยู่เลย
น้องน้ำเด้อ
ใช้รถแล้ว
ดอกก็คือมา
เอาเลยนะ เอาแล้วแต่ว่า
สั่นสั่นร้อยเฟ้ยเหรอ เอ้า กินเหล้ากินยากินเพียงแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
เงินให้เราเบิดตัวนั้น กินไหน
นี่ยังไง
ขาไก่ นี่เสียบนะ นี่เสียบนะ บอบอ
นี่ไงไว้ รุ่นรุ่นอีโป้นี่เอื้อยโป้รู้จัก
พี่เขียว
นี่นี่นี่
นะ เอาเรื่องเขียวแข็ง
เอาเอาไปตอนนั้นก็มันยังน้อย
เรื่องเขียวแข็ง
รุ่นเดียวยังเป็นโป้ยังน้อยมีโป้ยาก นึกว่าจะสูง